อาจจะแปลกตาเดี๋ยวทำไมว่าผมมาอยู่ที่นี่ปกติแล้วนะครับทุกวันนี้ผมจะอยู่ที่ฟิตเนสแต่ด้วยครับวันนี้เป็นวันลอยกระทงตามประเพณีไทยไงผมเลยของดออกกำลังกาย1วันแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆจะได้ชมคลิปของผมแต่วันนี้นะผมจะเผยเคล็ดลับการกินอาหารอย่างไรให้ผอมเพรียวอย่าง Airmes เดี๋ยวผมจะไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดแล้วกลับมาที่นี่ครับมาดูกันว่าเมนูที่ผมไปทำเนี่ยคือเมนูอะไรรับรองว่า Clean หุ่นเพรียวแบบนี้ แน่นอน ครับผมกลับมาจากตลาดแล้วผมได้นี่มาอกไก่เขาบอกว่าใครกินอกไก่เนี่ยจะ ไม่อ้วนนี่เราซื้ออกไก่มา ใบกะเพราพริกกระเทียมจบแค่นี้เมนูวันนี้เป็นกะเพราไก่แบบ Clean ไก่เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เรียกได้ว่า Clean ที่สุด ปัญหาใหญ่ตอนนี้คืออะไรว่าไม่มีครก ตำพริก โคตรว่าไงนะใส่ไปถุงเอาไม่ได้ว่าเราไม่ได้ทำแต่แบบเฮ้ยให้มันกินได้นะเว้ย เราทำเอาหน้าตาเป็นหน้าเป็นตานะไม่ใช่แบบทำส่งๆไอ้ทีมอะไรนะ geno ดูทีมมันขนาดกินมันยังไปซื้อกินความสามารถมีผมดูผมดิ
เราทำด้วยตัวเอง
นี่บ้านๆ อุ้ยสวัสดีครับผม easy ครับผมมาจังหวะต้องมีจังหวะดนตรี easy ครกไม่มี บางคนบอกว่ากิน clean นี่ห้ามใส่น้ำมัน
หัวเราะปะ
ไม่จริง ใส่ได้
เนี่ย
แค่นี้พอ ใส่พริกใส่ลงไปเลย คนให้มันเกิดกลิ่นอันหอมหวน เริ่มละฟังเสียง สาดไก่ลงไปเลยเฮ้ยยังมีน้ำว่ะ
ช่วงนี้มีแต่ช่องกินเผ็ดเนาะ
ไป
เฮ้ยไก่น่ากินจริง
ยังไง ตอนนี้ก็รอให้ไก่สุก สักครู่แล้วค่อยปรุงรสเดี๋ยวระหว่างที่ผมเด็ดกะเพรารอโค้ดผัดให้หน่อย คนไป ครับผมไก่ก็เริ่มสุกแล้วจากโค้ชตัวชงให้เราก็ใส่ไปเลย น้ำมันหอย เราไม่ใส่น้ำตาลเขาบอกห้ามใส่น้ำตาลแต่เขาไม่ได้ห้ามใส่ซีอิ๊วหวาน
โอ้
นี่ไงไอ้เหี้ยโคตรน่ากินอันน้ำซุป ที่ปรุงมาแล้ว
จานไหนจานนี้เหรอ
เอ้ยจานข้าวสองจาน
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะครับผม และนี่แหละครับผมผัดกะเพราอกไก่สูตร Airmes เดี๋ยวไปกินข้างในก่อนรสชาติเป็นไงคือตอนนี้ครับเมนูผมก็เสร็จแล้วนี่เท่อาจจะไม่ได้ clean มากเป็นข้าวธรรมดาแต่คือเมนูจะเป็นเมนูไก่ clean ผัดกะเพราไก่ clean ครับผมของผมก็เหมือนกัน clean ครับผม ชิมก่อนเท่ ได้อยู่
ได้
ได้อยู่ อาจจะไม่อร่อยมากครับผมทำไม่เป็น
ได้อยู่พี่
<laughs> แต่ได้ตอนนี้
ไปก่อนไปก่อนค่อยกินไปก่อน
ผมกับเพ่ ขอพักกินอาหารคลีนสูตร Airmes ประธานพรก่อนครับอย่าลืมให้กำลังใจพวกผมด้วยนะครับที่ผมเยอะครับผม
และอย่าลืม subscribe โอน่าด้วยนะครับผม
ครับผม
ช่องอินซี่ด้วยนะครับ
ครับผม
มหากาพย์ของเล่น
ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ อย่าลืมครับแฮชแท็กเชียร์ TeamAirmes ชนะแน่นอนเย้กิน เฮ้ย
ต้นตำรับมาว่ะ
นี่เพื่อนพุงมาเองว่ะเพื่อนพุงพิจารณ์ครับผม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ไง
มันไม่ใส่น้ำมัน Clean เหรอ
เออเป็นไง
กิน
กิน
ชนะแน่ทีมนี้ชนะแน่